ต้องระมัดระวังในช่วงนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชม ส่วนใครที่กำลังจะวางแผนเดินทางไปเที่ยวทะเลโดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลาอาจจะต้องดูให้ดีๆนะครับว่าลงเล่นน้ำทะเลเนี่ยจะไปเจอแมงกะพรุนพิษชนิดนี้หรือไม่เพราะว่ามีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะมากบนโลกออนไลน์ก่อนหน้านี้นะครับว่ามีคนไปโดนแล้วก็พิษเนี่ยค่อนข้างรุนแรงทีเดียวล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกมาเตือนเรื่องนี้แล้วเช่นกันครับ ติดป้ายใหญ่ๆเลยนะครับระวังแมงกะพรุนนี่ติดไว้ที่หาดชลาทัศน์จังหวัดสงขลานะครับ
ค่ะ
เทศบาลนครสงขลาตอนนี้ต้องปักป้ายเอาไว้เตือนนะครับแล้วก็แจ้งหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้เพราะเจอสิ่งนี้ครับเห็นไปแล้วเมื่อกี้นี้แวบๆนะฮะคุณผู้ชมหน้าตาแบบเมื่อสักครู่นี้แมงกะพรุนสายพันธุ์หมวกโปรตุเกส
เนี่ยคะ
อืม
หน้าตาแบบนี้ครับคุณสิริมาคุณวีริศ
ครับ
อืม
สายพันธุ์หมวกโปรตุเกสครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแมงกะพรุนที่พิษร้ายแรงมากไปเจอที่ชายหาดชลาทัศน์ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวแต่เจอเยอะเลยนะครับ แมงกะพรุนชนิดนี้ลักษณะเด่นคือหัวจะมีสีขาวเหมือนกับหมวกทหารเรือรบโปรตุเกสโบราณส่วนลำตัวจะมีสีออกน้ำเงินพิษแรงนะครับโดยเฉพาะคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำถ้าไปโดนอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยจะพบมากในช่วงฤดูมรสุมครับส่งผลให้พื้นที่ชายฝั่งทะเลในช่วงนี้จะพบแมงกะพรุนหมวกโปรตุเกสถูกคลื่นซัดมาเกยชายหาดแบบเมื่อสักครู่นี้เยอะเลยนะครับตั้งแต่นราธิวาสปัตตานีสงขลากระบี่ภูเก็ตนี่เจอทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย
อืม
ทางนายวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีนครสงขลาบอกว่า คือจากการสังเกตในปีนี้แล้วก็ไปสำรวจพบว่าปริมาณแล้วก็จำนวนแมงกะพรุนเนี่ยเพิ่มมากกว่าปีก่อนๆมากเริ่มตั้งแต่ริมหาดตลอดแนวไปจนถึงกลางทะเลใกล้กับเกาะหนูเกาะแมว ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าสภาพน้ำทะเลที่อุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ ตอนนี้ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดช่วยประชาสัมพันธ์เฝ้าระวังนักท่องเที่ยวนะครับก็ขอความร่วมมือห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำก่อนเนื่องจากแมงกะพรุนนี่คาดว่าเต็มทะเลเลยครับอีกทั้งช่วงนี้มีคลื่นลมแรงด้วยก็ให้ระมัดระวังไปก่อนจนถึงต้นเดือนเมษายนและคาดว่าจะยังคงเจอแมงกะพรุน หมวกโปรตุเกสอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับตอนนี้ก็เลยขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวให้ระมัดระวังในการลงเล่นน้ำถ้าเจอแมงกะพรุนอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดบางทีมันอาจจะสังเกตยากเนาะ
ครับ
อืม
ก็ใช่ไง
ดังนั้นก็อย่างที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแนะนำอย่าเพิ่งลงเล่นน้ำเลยน่าจะดีกว่านะครับหรือถ้าโดนพิษจริงๆให้เอาน้ำส้มสายชูราดที่ผิวหนังทันทีซึ่งทางเทศบาลนครสงขลาจะมีให้บริการไว้ตามจุดต่างๆตลอดแนวชายหาดด้วยนะครับ
อืม
จริงๆชื่อของแมงกระพรุนเนี่ยนะครับถ้าเอาแบบที่อาจจะคุ้นหูหลายคนหน่อยก็คือแมงกะพรุน เรือแมงกะพรุนไฟเรือรบโปรตุเกส
ครับ
นะฮะซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นชื่อนี้ทำไมเขาถึงได้ชื่อนี้
อ่ะ
คือถ้าไปดูลักษณะรูปร่างของเขาเนี่ยเขาบอกว่าคล้ายกับหมวกของทหารเรือชาวโปรตุเกสในยุคกลาง แล้วก็ไปคล้ายกับเรือรบนั่นแหละครับของโปรตุเกสในยุคล่าอาณานิคม
อืม
ครับ
ก็เลยได้ชื่อแบบนี้ไปนะครับแต่ว่าพิษของเขาเนี่ยโอ้โหก็รุนแรงเหมือนกันผมเองก็เคยโดนแมงกะพรุนเนี่ยครับไปว่ายน้ำคือมันไม่เห็นน่ะคือน้ำ
ค่ะ
อืม
ทะเลต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้ใส
ครับ
ลงไปไม่เห็นพอโดนเป็นแผลเป็นเลยนะฮะสำหรับคนที่อาจจะแพ้เป็นพิเศษนะครับ
อา ค่ะ